ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลของการท่องเที่ยวเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ดังนั้นบ่ายนี้แฟงจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมในเชิงพื้นที่ที่หลายจังหวัดเริ่มกลับมาคึกคัก จุดหนึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะไปดูที่สระบุรีนะคะ พรุ่งนี้แล้ว 2-4 ธันวาคมค่ะคุณผู้ชม อยากจะชวนคุณผู้ชมไปสัมผัสวิถีชีวิตเมืองคาวบอยที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะนอกจากกระตุ้นการท่องเที่ยว งานนี้ยังเปิดพื้นที่ให้เยาวชน ร่วมแสดงความสามารถด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดในภาพเนี่ยค่ะ คุณสุวรรณีวิชาพรปักหมุดเข้ามา เล่าว่าเด็กๆจากค่ายต้นกล้ามวกเหล็ก เด็กรักป่า เขากำลังเตรียมฝึกซ้อมการแสดงสำหรับใช้โชว์ในงานมวกเหล็ก Exhibition จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ เล่าเรื่องราวของมวกเหล็กผ่านสายตาเยาวชนค่ะ ซึ่งงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลคาวบอยมวกเหล็ก ตั้งใจนำเรื่องราววิถีชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรมาเผยแพร่ค่ะ การฝึกซ้อมเต็มไปด้วยรอยยิ้มและบรรยากาศความน่ารักสดใสนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานค่ะ นี่เป็นกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากน้องๆได้ร่วมเรียนรู้ห้องเรียนศิลปะและธรรมชาติ ผ่านค่ายเยาวชนต้นกล้ามวกเหล็กเด็กรักป่าในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เอาศิลปะการแสดงศิลปะในแขนงต่างๆ ต่อยอดเป็นการแสดงในพื้นที่สาธารณะ สะท้อนถึงทรัพยากรในบ้านของพวกเขาค่ะ
เป็นเกี่ยวกับมวกเหล็กครับมวกเหล็กเด็กรักป่าครับ แต่ว่าละครที่ผมแสดงเป็นละครเป่าลูกโป่งครับ ยังไม่มีชื่อครับ
น้องแสดงเป็นอะไรในละครเรื่องนี้เหรอคะ
ก็แนะนำตัวแล้วก็แนะนำตัวละครในละครเรื่องนี้ค่ะ
น้องทราบไหมคะว่าละครที่น้องกำลังซ้อมกันอยู่ไปแสดงที่ไหนเหรอคะ
ก็ไปแสดงที่งานคาวบอยของอำเภอมวกเหล็กค่ะ วันที่ 2 ธันวาคมค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้ซ้อมละครเรื่องนี้แล้วก็นำไปแสดง
ก็สนุกค่ะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมเยอะมากด้วย
สำหรับงานมวกเหล็ก Exhibition ครั้งที่ 1 จะมีนิทรรศการบอกเล่าความทรงจำเมืองมวกเหล็กจากอดีตถึงปัจจุบันเลยนะคะ จะเล่าเรื่องผ่านภาพถ่ายเมืองเก่า วิถีชีวิตดั้งเดิมและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ถ้าไปงานนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นการแสดงละครหุ่นธรรมชาติ มีการอ่านบทกวีด้วย แล้วก็จะมีละครใบ้รวมไปถึง mini theater นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวมวกเหล็กสระบุรีไปให้กำลังใจน้องๆสัปดาห์นี้ ปักหมุดไปกันได้ที่งานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็กณมวกเหล็กคาวบอยซิตี้อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ไปทั้งทีก็อย่าลืมปักหมุดมาเล่าให้ฟังผ่านทางซีไซส์ด้วยนะคะ ต่อเนื่องเลย